สวัสดีครับพี่น้องทาทาพ่อหนาเป็นกินพบพ่อพี่น้อง เช่นเคยครับผมพ่อหนาเป็นกินมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินยำรวงไข่อ่อนพี่น้อง รวงไข่อ่อนมีหมักละมาพร้อม10 บาท กินได้หลายหน่วยอยู่มาละ <laughs> กินได้เป็นอาทิตย์พุ่นละ10 บาทสำหรับผมนะมีผักขาพร้อมพี่น้องแล้วก็ผักกาดดอก ผักกาด กะอิหยังบุผักกาดดอกเอิ้นแต่ผักกาดดอก <laughs> นี่มักแน่ดิดเลี้ยงสาหร่ายนี่ โซ่มันงามมันซื่อ มากินนำกันครับพี่น้องมาก่อนจะกินก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับให้ถึงแสนไวๆไปนำกันครับผมใกล้จะฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบางท่านที่ได้แล้วก็ดีใจนำเด้อครับแสน พี่น้องบางท่านที่ท่านได้ถึงแสนก็สู้ๆต่อไปครับ บ่ได้เกี่ยวกับยอด sub เด้อพี่น้องเกี่ยวกับยอด ผมส่วนสำหรับผมนะ ยอดวิวนี่ดีที่สุด <laughs> บางช่องน้องๆเพิ่นเฮ็ดมาใหม่ๆยอดวิวดีมากดีกว่าผมอีกยินดีนำเด้อครับเด้อ นั่นล่ะมันดีแล้วยอดวิวดีๆนะได้เงินได้ทองใส่หลาย หัวตรงๆเลยเฮ็ดก็เพื่อเงินตัวนะพี่น้องเนาะเฮาลงทุนมันคือค้าขายนี่แหละ <coughs> จะมันบอกดูกิน กินโลด กินไหนก่อนล่ะ นี่มันสิเป็นห่วงไข่อ่อนนะพี่น้อง ต้มยำเอา ใส่น้ำปลาแดกนำมันจังแซ่บ แซ่บเสยครับพี่น้องแซ่บเสยมากินนำกันเด้อครับ อันนี้เป็น รังไข่มันน่ะ แซ่บ มันไม่หนอนตัว เปรี้ยวหวานเผ็ด ผักขา ง่วงไข่มัน มันก็หยาบเหรอ ช่วงนี้ใส่หมวกได้พี่น้องเนาะผมยาว อยู่โรงงานบ่มีเวลาเสร็จดอก มันจังบ่เกะกะ โบนัสออกจังสิไปตัดผม <laughs> ชาตินี้สิได้ตัดบ่ บ่สะใจเว้ย งานลืมเปิดไหม จักหน่วยก็ยังดีเด้อ เนื้อก็เดี๋ยวมาล่ะ เช่นเดิม เหมือนเดิมเช่นเคยมะระขี้นกผู้ซื่อสัตย์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ที่ไปซื้อผักอัน ที่น้อง อันจุ้ยไหม คุณครูจุ้ยไหมครับช่องกินแซ่บแบบนัวๆไหม ผักเอียงน้องหลาเพิ่นซื้อมาจากแมคโครบ่ ผักเป็นยุ่ยๆยุ่ยๆนี่ไหม มีสปอนเซอร์ อันนี้เอ้ยซื้อได้บ่วะกาแฟ ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อดังเลยพี่น้อง โกโกโกนี่แหละปีปีปีนี่แหละ <laughs> เพิ่นมาติดต่อให้ผมไปรีวิวให้ สิเป็น ขวดนะไหมขายตามร้านค้า เสียดายครับ กินกาแฟบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ดีเลย ผมบ่กินกาแฟ ยาก็บ่สูบ คันเหล้าก็กินจังไคแหน่ <laughs> เสียดายครับ ยี่ห้อดังบ่ไหม ผมปฏิเสธเพิ่นไป ผมบ่อยากหลอกลวงพี่น้อง งาเจ้าของกินบ่ได้เด้มั้ยฝืนกินจังได๋ แม่นบ่พี่น้อง เกือบได้เป็นดารารีวิวสินค้าแล้ว ยี่ห้อโฆษณาในโทรทัศน์เลยเด้อยี่ห้อกาแฟเพิ่นน่ะ ผู้ขาไปกินกาแฟบ่ได้แบบ เรื่องของเรื่อง บุญมีแต่กำบัง สร้างเถอะ เอาสินค้าตัวใหม่ไม่ข่อยนะเด้อพี่น้องเอ้ยปลาดบปลาดงปลาแดกก็ได้ ยาบำรุงยาบำรุงเอามาโลดว่าแต่มันถึกอย.เด้อ ผิดกฎหมายช่องข่อยปิวเลยเด้อ <laughs> มีอย.เสียดายอยู่ มีน้องจุ้ยเหรอคือเอิ้นเอ่ยชื่อเพิ่นดูดีว่า มันสิบ่ด่าบ่ เพิ่นบอกคิดค่ารีวิวเท่าใดเพิ่นบอกมาเลย เพิ่นบอกให้ผม เสนอไป ป้า น้องๆที่เฮ็ดนำกันไปปรึกษาเพิ่น เพิ่นเคยรีวิวเนาะ ป้าได้ เอิ้นไปเลยเป็นหมื่นเขาก็ให้บ่เด้อ เอิ้นไปอยู่เจ้าของกินบ่ได้เนาะ สร้างมันเถาะ อย่าหลงอีกมาเด้อ มันต้องมีอันใดอันหนึ่งนั่นสิมาให้ รีวิว ที่บ่แม่นกาแฟ <laughs> เอาดูนะกิน ไข่ สินค้าไม่ผมรีวิวรับรอง ม่วนกุ๊บ <laughs> เราผมเป็นคนอารมณ์ดีเลย เราจน นิ่งรับพุ่นละ เสียบ่เสียลองเอาไปกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากเป็นพรีเซนเตอร์ อยากเป็นตาฟาร์มเมอร์ <laughs> กับรถแทรกเตอร์ กินตะไคร่นี่เหลืองเอ้อเฮ้อ ถาดคือเอียงเด้อบ่ได้เบิ่งถาดเอียงเทเล่อยู่ <laughs> กินเยอะอิ่มเลย โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับ ทุกการติดตามนำกันนะครับ ฝากดูแลกันไป เบิ่งแยงกันไปดนๆนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ